สบายดยีนี่กุ้งเต้นอียังว่ากุ้งเต้นตน้าปั๊มน้ำมันปั้มน้ำมันยังเนี่ยอยู่เซ็นอหนึ่งเดอ้อตานาห้านอยู่นี่เด้อร์ตรานาปั๊มน้ำมันเซ็บเซ็บเป็นว่าขับประกันความแซ็บนาะสดใหม่สดใหม่ โอเฟนกุ้งเต้นสุดหนึ่งราคาเริ่มต้น 50, หาสิพันกีบเซ็นหน้าหนึ่งเนาะมาจากครัวมิตรภาพมันอยู่ขลาวคขัวมือเนาะวงเวียนไดโนเสาร์ขี่มาเลยสนาบั้มสดใหม่ถูกมือเน,อะนาะเุญว่า Nói sẽ bao nún cho phần này đó. Hàn đăng nó lên tiktok nó đăng từ đấy nè Hàn đi ăn qua facebook tên nè Ad facebook bộ nè เอ่อ TikTok เด้ TikTok กับบอดดังจะบอดดังดังช่องตัวเองดิังช่องเพิ่นเนาะเออตืมๆให้ด้เด้ออันนี้คนิดตามิปลาหมดแล้นี่ลายังลาโมมีเลขชูน ขี่มาทางวงเวียนไดโนเสาร์มันอยูเบิร์กมือเนาะกับต้นหนาปั๊มน้ำมันเลยใส่สวยครับฮานยูนี่เดอร์นี่เฉินอันหนึ่งเฉินอันหนึ่ง,สว,งสวัสดิเกศรุงเต้นก็เห็นบบมีกี่้านที่ในสวันี่เนาะคือบ่สูเห็นเนาะคือบ่สูเห็นเ่าะบุะ๋งเจน อืมบข่อยมีนะกุ้งเนี uh. ่ยวูค uh uh ือไทยเขาเลี <h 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 ้ยงเราอยู่ไทยเนาะไทยมี่บกุ้งก็ได้มีโอกุ้งใหญ่เขานะมันดูน่ามาน่ามาน่าใส่ดูวังก่อกุ้งตัวใหญ่อยู่ลาวเขามีเพลียงอยู่ไทยมีคนเลี้ยงเขาคือเขาคล้ายเขามาแต่ไทยกุ้งทั้งมาซาดก็จะคือวันนั้นยามนี่โบอึดไปได้ยามนี่อึดเบา น้ำลกอีกหน่อยเนาะเดือนชิปเดือชิเบสคือเราปุุงน้องเตาเกี่อเาเสือเสือป่อเนี่ยปล่อยเที่ยวกระสาบจากวัาจากมื จะสั่งอันนี้แล้วมีลูกมีบอมมาเด้อโอ้มันยังเต้นอยู่เลยอ่ายังเต้นอยู่ยางยังสุดเลยเมื่อนี่พอดีกินเลยนี่แซ่บเลย มืดมือจากโลมละโลสองโลหโลชอโละลายนล่และกุ้งเนาะโอ้แลวตกุ้งเนาะโมซูได้ผมมาเอาได้ิยังน vật tư vật tư đi <laughs> bom nui không mẹ Long tàu sang cái không anh đi sắm cái khoáng với lần